พระเจ้าเพราะสันติสุขเราเพราะอยากร่วมมือกับพระเจ้าอยากจะทำอยากจะทำงานอยากจะร่วมมือกับเรา ครับโอเคผมก็มีคำถาม ซาโลมอน เป็นลูกของ ลูกของบาเซบาใช่ไหมครับ ลูกที่ ลูกที่หนึ่งหรือที่สองที่สาม ซาโลมอนเป็น ลูกของบาเซบาทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้างั้นลูกคนที่หนึ่ง คนที่สอง
คนที่หนึ่งเสียชีวิต
เสียชีวิตถูกต้องแล้วก็
คนที่สาม
คนที่สาม คุณ คุณเปิ้ล
ก็คิดว่าที่สามอะค่ะอาจารย์
สาม
ค่ะ
คุณชอบ
หนูรู้แค่ว่าไม่ใช่ที่หนึ่งค่ะ
อ่าที่หนึ่งไม่ใช่ที่หนึ่งอ่า
ไม่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่จำไม่ได้
ถ้าคนที่สนใจก็อ่านพระคัมภีร์ ดึงพงศาวดารบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าคุณให้ดูคุณชอบ
บทที่สามนะคะอาจารย์
หนึ่งพงศาวดารบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า เฉพาะ ข้อที่ห้า
สวัสดา
หนึ่งพงศาวดารบทที่สาม
หนึ่งหนึ่งไม่ใช่สอง
อ๋อ เดี๋ยวนะคะอาจารย์ ที่อาจารย์เอามาให้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
หนึ่งพงศาวดาร อ๋อข้อที่ห้าอ๋อหนึ่งพงศาวดารหนึ่งพงศาวดารบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า
เอ้า
บทที่สามค่ะ
อืม
อาจารย์หนูไม่
อ๋อ 여기 있네.
อ๋อเจอแล้ว
ข้อที่ห้าโอเคข้อที่ห้า คุณช่วยอ่านหน่อยครับ
ต่อไปนี้เป็นโอรสที่ประสูติให้แก่พระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มคือชิเมอาโชบับนาธานและโซโลมอนสี่องค์สี่องค์นี้พระนางพระนางบัตบัตบัตชูวาบุตรีของอามีเอลประสูติ
อืมคนที่สี่อ่าคนที่สี่ แต่จริงๆซาโลมอนเป็น กษัตริย์ไม่ได้ก็เพราะว่าเขาเป็น โอรสของดาวิด ลูกที่สิบครับ ลูกที่หนึ่งคือ อัมโนนสองคือ ดานิเอล เสียชีวิตครับน่าจะเสียชีวิตหลายคนบอกว่าสามคืออับซาโลมสี่คือ อาโดนีย เพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามลูกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นคนที่สี่อาโดนียอยากเป็น กษัตริย์ ตามตามธรรมเนียม ประเทศใช่ไหมครับบอกว่าพุทธหัวปีจะเป็น กษัตริย์ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่หนึ่งตายแล้วคนที่สองตายแล้วคนที่สามตายแล้วเพราะฉะนั้นคนที่สี่อาโดนียคิดว่าข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ได้ ธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าซาโลมอนเป็นกษัตริย์ว่าเพราะกำหนดไว้ล่วงหน้าของพระเจ้า ไม่ได้แต่ว่าเป็นเพราะแผนการของพระเจ้า อย่างนี้ครับจะผมพูดอีกครั้งคือว่า พระเจ้ามีแผนการ อยากจะใช้ชีวิตของทุกคนครับ บางที่พระเจ้าทรงให้เราไปต่างประเทศเพื่อพระสิริเพื่อสันติสุขเพื่อรวมมือกันบางที่ไม่บางพระเจ้าพระเจ้าบางพระเจ้าแนะนำพระเจ้าจะเตรียมให้เราเป็นอะไรอะไรบางคนเป็นครู ว่า เจ้าต้องเป็นครูนี่เป็นแผนการของเราว่า เจ้าเป็นครูเด็กแล้วก็ เจ้าก็ยกย่องพระยกย่องเราได้เจ้า สันติสุขได้เจ้า ร่วมมือกับเราแต่ว่าถ้าเขา ไม่ชีวิตเขาไม่เหมาะสมกับแผนการของพระเจ้า มีสันติสุขน้อยครับมีสันติสุขน้อย พี่น้องต้องเข้าใจครับพระเจ้ามีแผนการ แต่ว่าถ้าเรา ไม่ชีวิตเราไม่เหมาะสมกับแผนการของพระเจ้า มีสันติสุขน้อยครับว่าพระเจ้ามี เป้าหมายครับมีเป้าหมายอยากจะใช้ชีวิตของเราครับ บางทีบางคน เป็นนักธุรกิจบางทีบางคนเป็นครูบางทีบางคนเป็นอาจารย์อย่างนี้ครับ พระเจ้ากำหนดไว้แล้วครับกำหนดไว้แล้ว ถ้าเรารู้กำหนดของพระเจ้า ชีวิตเราถ้าเราเชื่อฟังกำหนดของพระเจ้าชีวิตเรามีสันติสุขและ สวัสดิภาพ แต่ว่า มนุษย์ทุกๆคนไม่รู้จัก ไม่รู้จักแผนการของพระเจ้าก็เพราะว่า เขายังไม่เป็นลูกของพระเจ้าด้วยลูกของพระเจ้าหลายคนยังไม่รู้จัก แผนการของพระสมมติ พระเจ้ากำหนดว่า SUMALEE เป็นภรรยาของกว้างแต่ว่าผมแต่งงานครับแต่งงานกับคุณหนึ่ง ถ้างั้นชีวิตของผมไม่สันติสุขเลยครับ ไม่สันติสุข พระเจ้าเห็นว่าเมื่อคุณกว้างแต่งงานกับSUMALEEชีวิตสองคนมีสันติสุขมากมายนี่เป็นแผนการของพระเจ้าครับพระเจ้าจัดเตรียมทั้งนี้ครับแต่ว่าผมไม่สนใจSUMALEEแล้วก็ผมแต่งงานกับคุณหนึ่ง ไม่มีสันติสุขหลายสันติสุขครับมีสันติสุขน้อยก็ว่า ชีวิต ข้าพเจ้าไม่เหมาะสมกับชีวิตที่พระเจ้าจัดเตรียมครับ เข้าใจไหมครับ บางเฉพาะ สามีภรรยากันนี่ผมคิดว่าบางคนไม่ใช่ทุกคนครับบางคนครับบางคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเห็นด้วยอ่าพระเจ้ามีแผนการอนาคตเพื่อเรา ถ้าอย่างนั้นเที่ยวนี้ เรา ดำเนินกับดำเนินตามแผนการของพระเจ้าดำเนินตาม กำหนด ไว้ ล่วงหน้าของพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้าหวังว่าคุณปปี้ต้องเป็น ต้องเป็นอะไร ต้องเป็นอะไร เอ่อต้องเป็นเอ่อSUMALEE 그림 그린 사람 นักศิลปะโอเคผู้ศิลปะคนศิลปะ นักผู้ศิลปะ
ศิลปากร
ศิลปากร พระเจ้าหวังว่าคุณผู้ปปี้ต้องเป็น นักศิลปากรแล้วก็ ถวายชีวิตของคุณปปี้เพื่อพระเจ้าเพื่อยกย่องพระเจ้าแล้วก็มีมีสันติสุขด้วยแล้วก็ มีประโยชน์ต่อสังคมไทยด้วย พระเจ้าอยากจะร่วมมือกับคุณปปี้แต่ว่าคุณปปี้ บังคับเอาไม่ใช่คุณปปี้ปฏิเสธถือแล้วก็ข้าพเจ้าอยากเป็น ครู ถ้าอย่างนั้นนี้ ไม่เหมาะสมกับแผนการของพระผู้สร้างโลกครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณปปี้เป็น นักศิลปากรมีสันติสุขแล้วก็ถวายแล้วก็ ยกย่องพระเจ้า ได้แต่ว่าที่นี้คุณปปี้เป็นครูแล้วเพราะฉะนั้น ชีวิตคุณปปี้มีสันติสุขน้อยแล้วก็ลำบากใจด้วยครับว่าเขาไม่เชื่อฟังเขาดื้อนำพระทัยแผนการกำหนดของพระเจ้าอยู่ครับ นี่คือชีวิตคริสเตียนครับ เรารู้ว่า เมื่อเราเชื่อฟัง แผนการนำพระทัยของพระเจ้ามี สันติสุขมีเรายกย่องพระเจ้าได้เรารวมเรามีสวัสดิภาพอยู่ครับเมื่อเราเชื่อฟังนำพระทัยคริสเตียนเรารู้เร็วครับเมื่อเราเชื่อฟัง เมื่อเราเชื่อฟัง พระคำของพระองค์มีสันติสุขครับ เมื่อเราตามใจตัวเอง ทั้งนี้ไม่มีสันติสุขนี่คือพระคัมภีร์พูดเน้นๆครับ อ่านพระคัมภีร์ หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อที่ข้อที่สามคุณก็เตรียมหรือเปล่าก็คุณชอบหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อนี่คือผู้สรุปของ หนึ่งพงศ์กษัตริย์ครับพี่น้องทุกคนรู้เร็วครับทุกคนรู้เร็วต้องต้องรู้ครับ ตามใจตัวทั้งที่ตามใจตัวเอง ไม่มีสันติสุขครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าบอกว่าผู้เผยพระวจนะบอกว่าอะไร ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าผู้ที่เชื่อฟังนำพระทัยพระเจ้า ชีวิตเขามีสันติสุขมีสวัสดิภาพ โอเคข้อสามช่วยอ่านหน่อยครับ
และจงรักษาพระบัญชากำกำชับของพระเจ้าพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเจ้าคือดำเนินในบรรดาพระมาราคาของพระองค์และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์พระบัญญัติของพระองค์กฎหมายของพระองค์และพระโอวาทของพระองค์ดังที่ได้จารึกไว้ในธรรมบัญญัติของโมเสสเพื่อเจ้าจะเพื่อเจ้าจะได้จำเริญในบรรดา การซึ่งเจ้าได้กระทำและในที่ใดๆที่เจ้าไป หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว นี่คือว่าอะไรเมื่อเจ้าทั้งหลายดำเนินกับพระเจ้า เมื่อเจ้าทั้งหลายรักษาทางของเราชีวิตเจ้า มีสวัสดิภาพและสันติสุขนี่คือพระคัมภีร์สอนเน้นๆนี่คือผู้เผยพระวจนะทุกคนพูดเน้นๆครับ พระเจ้าจะเตรียมทางที่ดีเพื่อเราโดยพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์พูดเน้นๆคืออะไร ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้า ชีวิตเขามีสันติสุขอยู่ครับ
อาเมน
มีสันติสุขอยู่ในพระเจ้าพระเยซูคริสต์เท่านั้นครับ อ่านพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบห้าข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบเอ็ดครับ
ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่เจ็ดหรือเปล่าเจ็ดหรือเปล่าคะอาจารย์
โอเค โอเคคุณ คุณจะอ่านเร็วเลยครับ
พระองค์ตรัสว่าชายคนหนึ่งมีบุตรสองคนบุตรคนหนึ่ง บุตรคน เล็กพูดกับบิดาว่า บิดาเจ้าข้าขอทรัพย์ที่ตกเป็นส่วนของข้าพเจ้าเถิด บิดาจึงแบ่งสมบัติให้แก่บุตรทั้งสอง ต่อมาไม่กี่วันบุตรคนเล็กนั้นก็รวบรวมทรัพย์ทั้งหมดแล้วไปเมืองไกลและได้เผาผลาญทรัพย์ของตนที่นั่นด้วยการเป็นนักเลง เมื่อใช้ทรัพย์หมดแล้วก็เกิดกันดารอาหารยิ่งนักทั่วเมืองนั้นเขาจึงขัดสน เขาไปอาศัยอยู่กับชาวเมืองนั้นคนหนึ่งและคนนั้นก็ใช้เขาไปเลี้ยงหมูที่ทุ่งนา เขาใคร่จะได้อิ่มท้องด้วยฝักด้วยฝักถั่วที่หมูกินนั้นแต่ไม่มีใครให้อะไรเขากิน เมื่อเขารู้สำนึกตัวแล้วจึงพูดว่าลูกจ้างของบิดาเรามีมากยังมีอาหารกินอีกและเหลืออีก ส่วนเราจะส่วนเราจะมาตายเสียที่นี่เพราะอดอาหาร หมดแล้วค่ะ
ข้อที่สิบสี่ครับจ้าทุกคนรู้เร็วกับพูดให้ไปข้อที่สิบสี่เมื่อก่อนเขาเป็นคนรวยเมื่อก่อนเขาเป็นลูกของคนรวยอยู่ครับอุดมสมบูรณ์ครับครบชีวิตเขาครบบริบูรณ์ครับแต่ว่าข้อที่สิบสี่เมื่อเมื่ออะไรใช้ทรัพย์สมบัติทรัพย์หมดแล้วก็เกิดกันดารอาหารยิ่งนักทั่วเมืองนั้นเขาจึงขัดสนทำไมเขาขัดชีวิตเขาทำไมขัดสนครับชีวิตเขาทำไมขัดสน
เพราะเขาไม่ได้อยู่กับพ่อ
ใช้เงินหมดแล้วเพราะฉะนั้นขัดสนไม่ใช่ก็ไม่ใช่เขาแยกจากบิดาของเขาครับเขาแยกจากบ้านของเขาครับเมื่อเขาอยู่กับบิดาของเขาชีวิตเขาครบบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ขัดสนครับนี่คือชีวิตมนุษย์ครับทำไมมนุษย์เดี๋ยวนี้ทำไมมนุษย์ขัดสนอยู่ว่าเขาแยกจากพระบิดาของเราครับทำไมคริสเตียนบางคนขัดสนอยู่เราคิดครับทำไมเขาเป็นคริสเตียนแล้วทำไมเขาเป็นลูกของพระเจ้าเลยแต่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาชีวิตเขาขัดสนอยู่คือว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้าเหมือนคนนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาแยกจากบิดาของเขาอยู่ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับคนที่แยกจากคริสเตียนแยกจากพระบิดาของเราของเขาชีวิตเขาขัดสนลำบากใจเราต้องเข้าใจเป็นคริสเตียนแล้วแล้วก็ชีวิตเราครบบริบูรณ์ไม่ใช่ครับถ้าเขาเป็นคริสเตียนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาแยกจากพระเจ้าเดี๋ยวนี้เขาตามใจตัวเองอยู่ ชีวิตเขาต้องขัดสนแน่นอน อย่างไรดีเขารู้ครับ เขารู้ อยากจะกลับบ้าน อยากจะไปหาพระเจ้าอยากจะไปหาบิดาของเขาอีกครั้งหนึ่ง เรารู้ว่า มีกำหนดของพระเจ้า มีแผนการอนาคตในชีวิตนี้ ของพระเจ้ามีอยู่ครับคนที่เชื่อฟัง คนที่ดำเนินกับพระเจ้า มีชีวิตเขายกย่องพระเจ้าได้มีสันติสุขสวัสดิภาพ พระเจ้าอยากจะร่วมมือกับเขา แต่ว่าเมื่อกี้นี้อาโดนายเมื่อกี้นี้โยเชีย หลายคน บางคนรู้แล้วบางคนไม่รู้เลยปฏิเสธกบฏบางทีดื้อ นำพระทัยพระเจ้าดื้อกำหนดของพระเจ้า ชีวิตเขา ไม่เหมาะสมกับชีวิตที่พระเจ้าจะเตรียม เรารู้แล้ว เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อเราอยู่ด้วยกับพระเจ้าชีวิตเราไม่ขัดสนไม่ขัดสน ผมจะพูดสรุปกัน มีกำหนดของพระเจ้าสำหรับทุกๆคนครับ สำหรับทุกๆ บางบางคนพระเจ้าอยากจะใช้ชีวิตของเขาเป็นครูอย่างเช่น บางที่พระเจ้าใช้ชีวิตของเขาเป็นนักศิลปนักศิลปากร บางที่พระเจ้าใช้ชีวิตของเขาเป็นนักธุรกิจ บางที่พระเจ้าใช้ชีวิตของเขาเป็นมิชชันนารี เพื่อให้เขา ยกย่องพระเจ้า มีแผนการมีแผนงานพระเจ้า เราต้องเชื่อฟัง แผนงานแผนการของพระเจ้า เราเชื่อว่า คนที่ ดำเนินกับพระเจ้าชีวิตเขา มีสันติภาพ มีสวัสดิภาพ เราเชื่อเรื่องนี้ คนที่แยกจากบิดาของเขาชีวิตเขาขัดสนแน่นอนไม่ใช่เขาใช้ชีวิตเขาใช้เงินของเขาหมดแล้วไม่ใช่ มนุษย์ทุกๆคนเหมือนกันคริสเตียนทุกๆคนเหมือนกัน มนุษย์ทุกๆคนเดี๋ยวนี้แยกจากพระผู้สร้างโลกพระบิดาของพระเจ้าพระบิดาของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ชีวิตมนุษย์ขัดสนอยู่ ลูกของพระเจ้าคริสเตียนหลายคนบางคน เขามีชีวิตแต่เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ดำเนินกับพระเจ้าเขาไม่ดำเนินกับพระผู้เป็นเจ้าของเรา ชีวิตเขา ขัดสนเหมือน บุตรหายไป วันนี้ก็พูดเรื่องนี้ไม่ได้คือว่าเราต้องรู้กำหนดของพระเจ้าคืออะไรและเราจะทำอย่างไรดี ผม ทำหนึ่งข้อครับอาทิตย์หน้าก็คุยใหม่แต่ทำหนึ่งข้อครับ กำหนดของพระเจ้าต่อเราเดี๋ยวนี้ เราข้าพเจ้ารู้ว่า กำหนดของพระเจ้าต่อเราอยู่หรือเปล่า ถึงเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ารู้แผนการอนาคต ของเรา มาจากพระเจ้ารู้หรือเปล่า ซาโลมอนก็รู้แล้ว อาโดนายรู้แต่ว่าเขาดื้อไม่เชื่อฟังโยชิยารู้แต่ว่าเขาไม่เชื่อฟัง เลโฮโบอัมรู้แล้วก็เขาเชื่อฟัง นี่สำคัญครับ พระเจ้าอยากจะชีวิตเรา โดย อะไร เราต้องเป็นใครเพื่อ ยกย่องพระเจ้า เราเชื่อว่าเมื่อเราดำเนินตามทางของพระเจ้าชีวิตนี้ ครบบริบูรณ์ชีวิตนี้เหมาะสมกับชีวิตที่พระเจ้าจะเตรียมเพื่อเรา แต่ว่าถึงเดี๋ยวนี้คริสเตียนหลายคนสนใจความคิดตัวเองก่อนค่ะ ข้าพเจ้า ใช้ชีวิตของข้าพระองค์ ทางนี้ทางนั้น และยกย่องพระเจ้า นี่หลายประโยคครับนี่ดีกว่าครับพระองค์เจ้าค่ะ ทางที่พระเจ้าจะเตรียมเพื่อเราเพื่อยกย่องสรรเสริญพระเจ้าคืออะไร ข้าพระองค์อยากจะเชื่อฟังข้าพระองค์อยากจะดำเนินกับ พระเจ้าและ ข้าพระองค์อยากจะ ยกย่องพระเจ้า อยากจะข้าพระองค์อยากจะรวมกับพระเจ้าโดย ทางของพระเจ้า พี่น้องครับ ลูกกำหนดพระเจ้าก่อน พี่น้องทำเองครับทำตัวเองครับตอนนี้ กำหนดของพระเจ้าของเราต่อเราคืออะไร และข้าพเจ้าที่นี้ดำเนินตามกำหนดแผนการ นำพระทัยของพระเจ้าอยู่หรือเปล่านี่คือชีวิตถูกต้องครับ ซาโลมอนรู้แล้วครับอ่ะ ความปรารถนาพระเจ้าแผนการของพระเจ้าคืออะไรต้องเป็นกษัตริย์ ต้องให้สันติภาพแก่ประชาชนไทยต้องสร้าง พระวิหาร เที่ยวนี้เที่ยวกันค่ะเที่ยวถึงเที่ยวนี้เที่ยวกัน พระเจ้าอยากจะใช้ชีวิตของเรา นี่คือพังที่เราบอกว่าสำแดงว่า จงแบก ไม้กางเขนของตนครับ มีไม้กางเขนของตนครับถ้าคริสเตียนต้องมี ไม้กางเขนครับ พระเจ้าอยากจะร่วมมือกับเรา พระเจ้าอยากจะใช้ชีวิตของเราและเรา รู้ว่าเมื่อเราดำเนินกับพระเจ้า สันติสุขสันติภาพสวัสดิภาพอยู่ใน พระผู้เป็นเจ้าของเราเท่านั้น เราอธิษฐานด้วยกัน วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเรา คืออะไร วันนี้เราแบ่งปัน บทที่หนึ่ง บทที่สองนิดหนึ่ง เรารู้กำหนดของพระเจ้า กำหนดล่วงหน้าของพระเจ้า ทีนี้เรา ต้องสนใจ แผนการ ของพระเจ้า ต่อเราคืออะไรทีนี้เราอยู่ใน บิดาของเราหรือเปล่า ทำไมชีวิตเราที่นี้ขัดสนอยู่ เพราะอะไร ข้าพเจ้าขยันสัตย์ซื่อ ทำไมแต่ว่าทำไมชีวิตเราขัดสนอยู่ ทีนี้เราคุยกับพระเจ้าประมาณหนึ่งครั้งสองครั้งด้วยกันแล้วก็ คุณชอบอธิษฐานเพื่อเราหน่อยครับโอเคเราอธิษฐานด้วยกัน
เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับคุณความรักของพระองค์ที่ได้นำเราทุกคนมาถึงพระวิหารของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่มาถึงเราในวันนี้เตือนสติเราถึงการที่พระองค์ทรงกำหนดชีวิตของเราไว้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเรานั้นพระองค์จะทรงใช้แต่เพียงแต่ว่าขอพระขอให้เรานั้นดำเนินตามที่พระองค์ทรงวางแผนไว้แล้วพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำนี้ขอให้พระวจนะคำที่เราได้รับในวันนี้เป็นพระวจนะคำที่เกิดผลในจิตใจของเราขอให้พี่น้องของเราทุกคนตระหนักถึงพระวจนะคำของพระองค์ในการดำเนินชีวิตเสมอขอฝากคำอธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน